โอ้ บรรยากาศเย็นดีแท้เนาะ ปลูกอิหยังเนาะอ้ายนี่
ปลูกหน่อข่า
ปลูกหน่อข่าบ่
แม่นละ
ปลูกไว้เฮ็ดหยังนี่
ไว้จะกินครับผม ไว้จะใส่
ต้มซ่าบ่
ครัวเรือน
อันนี้ต้นอิหยังนี่อ้ายนี่
อันนี้ต้นข่า อันนี้ผักอีตู่
ผักอีตู่ เออ
ถั่ว เหลือแต่ต้นซ้ายพี่น้อง
อันนี้แม่นหยังก็หยังก็นี่
บักถั่ว
โอ้ย คือปลูกสุอย่างนั่นนี่ อันนี้สวนผักอ้ายบ่นี่
แม่น
แม่น มาอยู่ไต้หวันโดนหลาย
มะขามเรียกมะขาม
มะขาม มะขามส้มหรือมะขามหวานนี่
โอ้ มีอยู่
อ๋อ ขามส้ม เอาไปใส่ต้มปลาบ่
แม่นๆ
แม่นอีหยังนี่อ้ายนี่
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า
อันนี้หอมแปร หอมเป
หอมเปรย์ หอมเปรย์
อันนี้ก้าวพริกเลย อันนี้เกิดครับ
พริกอีหยังนี่อ้ายนี่
พริกขี้หนู ขี้คนเนี่ย โอ้ บักพริกขี้หนู
พริกขี้หนู โอ้
นี่ตะไคร้ นี่ตะไคร้ครับ
ดูแต่ตะไคร้อะ ตะไคร้สองกอเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่เนาะกิน ผักคุณเลิศ ผักคุณเลิศ นี่ ผักคุณเลิศ
ระบายน้ำ
แม่นอีหยังนี่อ้ายเนี่ย ต้นน้อยๆ แม่นอีหยังนี่
พริกครับ อันนี้
บักพริกบ่
ทั้งหมด 70 ต้น
ฮะ
70 ต้น
ป๊าด บักพริก 70 ต้น เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บักพริก 70 ต้น เบิ่งรถแล้วปลูกอะ พูดล่ะ
จนมือด้านหนูคนครับพี่น้อง ไปด้าน
เบิ่งเด้อ พูดล่ะ บักพริก 70 ต้น กินบ่เบิดเด้อ มื้อเดียวเด้อนี่ นี่ล่ะ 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 เบิ่งเอาโลดเด้อ นี่ล่ะ เสี่ยเล้ง เสี่ยเล้งหนองบัว บ่ไปเฮ็ดดอกอยู่บ้าน มาเฮ็ดอยู่ไต้หวันเว้ย พูดล่ะ เบิ่ง โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย งาม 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 อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำหัวตะปลูกได้จักมื้อละอ้ายนี่
เดือนนึงละ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว ประมาณ 20 มื้อละพี่น้องนี่ เบิ่งโลดกะหล่ำ จักเดือนได้กินนี่อ้ายเนี่ย กะหล่ำเป็นหัวใหญ่นี่
ยังไงไปบอกว่าไม่เดือนหนึงบอกนะ
แม่ <laughs> มันยังบ่ได้กินง่ายดอก ประมาณ 2-3 เดือนนี่ละไปเป็นหัวเนี่ย พูดล่ะ ข้างๆ ข้างๆ สวนก็มี พูดล่ะ พูดล่ะ สู้ๆ สู้ๆ พูดล่ะ ปลูกผักแข่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย หนาวหลาย เบิ่งโลดพูดล่ะ คลองน้ำเขาแบบบ่ โอ้ย บ่แห้ง บ่บกจักเทื่อน้ำเขาน่ะ
น้ำมีตลอดครับ
น้ำมีตลอดปีตลอดชาติ ขยับปีด้วย ขยับไปมันแม่นอีหยังนั่นน่ะ ปลูกอีหยังอีกน่ะ อันนี้ก็บักพริก พู้นน่ะ เบิ่งโลด บักพริก 70 ต้น ปลูกเทื่อเดียวมัน คิดเบิ่งพี่น้อง เวลามันออกหมากออกผลมานี่ เก็บบ่ทัน กินบ่ทันบัดนี้ เบิ่งเอาโลดเด้อนี่ นี่
อันนี้หอมเปรย์
หันมาฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหอม หอมมันก็
หอมเปรย์
อันนี้หอมเปรย์ หอมเปรย์ หอมผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง ดู ดูพี่น้องดู
คะน้า คะน้าข้างบนกำลังเกิด
นี่แม่นหยังนี่ เห็ดเฟียงบ่นี่
เห็ดเฟียง
โอ้ อันนี้เห็ดเฟียงนะพี่น้องนี่ นี่เห็ดเฟียง
อันนี้ผักคะน้า
แล้วมาหนานี่แม่นหยังนี่
คะน้ากำลังเพิ่งเกิด
ผักคะน้า คะน้า
3 เดือนได้กิน
โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้เบี้ยคะน้าเด้อนี่ คะน้า คะน้าไต้หวัน
หมูกรอบ
คะน้าไต้หวันพี่น้องเอ้ย
ผักชีจีน ผักชีจีนนี่ ผักชีจีน
อันนี้ผักชีจีนว่าซั่นวะ เบิ่งโลด เบิ่งโลดหน้าตาคนปลูก เบิ่งโลดนี่
หอมป้อม
มันสิใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งหน้าตาคนปลูกนี่ละ อันนี้เขาเรียกว่าผักชีจีน
ภาษาบ้านเราก็ผักชีหอมป้อม
หอมป้อม หอมป้อม ผักชีบ้านเฮา บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหอมป้อมพี่น้อง พูดอะบรรยากาศ อากาศหนาวหนาว อากาศ
เลาะไปเลาะมา
นี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง พุ้นล่ะฟาร์มไก่เจ้าของอยู่พุ้นล่ะฟาร์มไก่อะ พุ้นล่ะ ฟาร์มไก่บ่ไปอยู่เด้ เพิ่นมาอยู่แปลงผักพี้พี่น้องเพี้ย พี่แปลงผัก แปลงผัก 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 ผักมีสี่ใบเนี่ยบ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้อง มาอยู่นี่ ปลูกเองกินเอง ซื้อแต่เนื้อหมูเนื้อหมา เนื้อปลาเนื้อไก่ อยากได้ปลาก็ไปหว่านเอา เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องเขาหว่านปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ไต้หวันเขาบ่กินปลาดอก เว้าเรื่องปลานี่ โอ้ หลายแฮง พุ้นล่ะ พ่อใหญ่สู้ๆ แล้วนั่งเก็บผักแล้วอยู่พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ก็จะไปขอผักชีแล้วมาปลูกอยู่นี่ แล้วจะให้บ่เบิ่งน่ะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศบ้านเฮาเย็นขนาดเลย เออ หนาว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  ฝนตกมาบางหัน 3-4 มื้อพี่น้อง โอ้ ลมเย็นขนาดเลย ตาปากแตกให้ ขาดแต่คนนอนกอดแล้วตอนนี้ เออ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม